เนี่ยเนี่ยภัยภัยสำหรับการการเราเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดพวกนี้ส่วนใหญ่เรื่องงูใช่ไหมครับ
ใช่ครับเรื่องงูครับ
อืมแล้วเราจัดการป้องกันยังไงครับ
ป้องกันก็ล้อมรั้วไว้ครับแล้วอุดช่องที่มันสามารถที่ว่าจะเข้าได้ครับทุกช่อง
อืม ครับครับเยอะไหมครับตรงนี้ครับ
ก็เป็นป่ามันเยอะอยู่ครับ
อ๋อโอเคครับขอบคุณครับ
ก็ถ้าเกิดว่าให้เฉพาะข้าวโพดกับอ่า ข้าวเปลือกมันมันก็จะเปลืองครับ
อืมครับครับ
ก็เลยต้องใช้ ต้นกล้วยช่วยด้วยครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับดาบวัดดำเนินสะดวกครับ ต่อเนื่องจากคลิปการปลูกฝรั่งนะครับแล้วก็สวนเกษตรผสมผสานเราก็มาดูด้านปศุสัตว์ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับพี่น้องครับ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเลยนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปดูกันเลยว่านะครับ การเลี้ยงไก่แบบผสมผสานหลายอย่างหลายชนิดหลายประเภทอยู่ในบริเวณเดียวกันว่า มีอะไรบ้างนะครับพี่น้องครับไปกันเลย
ตกใจนะ
อืมครับครับ
พอไก่มันตกใจปุ๊บ
โอเค ตรงนี้มีไก่สายพันธุ์อะไรบ้างครับน้องครับ
ก็มีหลายสายพันธุ์ครับ
ครับ
ตั้งแต่ไก่ดำยูนาน ไก่ต๊อกเป็ด แล้วก็พวกไก่สวยงามครับ
ครับครับ เดี๋ยวตอนนี้น้องก็นะครับ ก็ทำงานไปด้วยนะครับพี่น้องครับแล้วก็รับฟังความรู้ไปด้วยนะครับพี่น้องครับก็คือใน ในเล้าบริเวณนี้พื้นที่เท่าไหร่น้องพื้นที่เท่าไหร่
พื้นที่ประมาณ สองงานครับ
สองงานเนาะใช้ทำ เลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรตรงนี้เนาะ อืม แล้วมีความคิดยังไงในการเลี้ยงไก่แล้วก็ผสมอะไรหลายๆอย่างบริเวณนี้ครับ
ก็ถ้าเกิดว่าให้เฉพาะข้าวโพดกับอ่า ข้าวเปลือกมันมันก็จะเปลืองครับ
อืมครับครับ
ก็เลยต้องใช้ ต้นกล้วยช่วยด้วยครับ
ครับ อ๋อให้กล้วยด้วย กล้วยนี้เราเราก็นำกล้วยนี้เราก็นำมาสับใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืมครับครับ ดูการทำคอกทำกรงทำเล้านะครับพี่น้องครับก็ ใช้รูปแบบง่ายๆครับพี่น้องครับ ใช้ตะคงตะข่ายมาล้อมไว้นะครับแบ่งเป็นโซนด้านในก็จะมีไก่ต๊อกด้วยเนาะ มีไก่ต๊อกด้วยไก่ไก่ต๊อกนี่ประมาณกี่ตัวครับ
ใช่ครับ ประมาณเกือบยี่สิบครับ
ในนี้เนาะ แล้วแล้วเลี้ยงผสมผสานกันแบบนี้มีปัญหาเรื่องการจิกการอะไรกันทำร้ายกันไหมครับ
ก็มีบ้างครับ
โอ้
ครับมันเป็น เรื่องปกติครับ
ครับครับครับ อืมตอนนี้ก็ให้อาหารไปด้วยนะครับเป็นช่วงเย็นนะครับในการทำเล้าไก่บริเวณนี้นะครับ เลี้ยงเป็ดด้วย แล้วการตลาดเนาะเลี้ยงอย่างนี้การตลาดยังไงครับน้องครับ
ก็เลี้ยงไว้กินเองครับ
โอ้หลักๆคือเราเลี้ยงไว้กินเองเนาะ
ใช่ครับ
ครับครับโอ้หลักๆคือเลี้ยงไว้กินเอง
ก็ถ้ามีคนสนใจก็ขายเหมือนกันครับ
ครับครับอืมมีพันธุ์ขายด้วย ครับ ระหว่างนี้แล้วก็ ของน้องกำลังให้อาหารเป็ดอาหารไก่อยู่นะครับเราก็มาเดินดูนะฮะความหลากหลายในบริเวณนี้นะครับ การเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดนะครับ นี่ครับมีการเพาะฟักอยู่ตรงบริเวณด้านในนี้ด้วยทำเป็นแบบง่ายๆนะครับพี่น้องครับการเพาะการฟักใช้ตะกร้าใช้อะไรมาทำนะครับ เพาะบริเวณนี้นะครับ
ถ้าบริเวณโซนฝั่งนี้จะเป็นพวกไก่ชนครับ
ครับมีไก่ชนด้วยครับ อืมมีไก่ชนด้วย เป็นสายพันธุ์ไหนบ้างครับไก่ชน
หลักๆก็จะมีพวกพม่าก๋อย แล้วก็ ของไทยเราเนี่ยแหละครับ
อืมครับผมครับ สายพันธุ์ไทยพม่านะครับหลักๆครับพี่น้องครับมีไก่ชนด้วยนะครับ นี่ก็จะวางง่ายๆลักษณะนี้ ทีนี้ก็สอบถามน้องอีกทีหนึ่งเนาะเรื่ององค์ความรู้ เราได้ไปอบรมหรือว่าเราไปรู้มาจากไหนบ้างครับ
ก็ไม่ครับ
ส่วนใหญ่
เป็นคนที่ว่าชอบเลี้ยงอยู่แล้วครับ
โอ้ชอบเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรพวกนี้เนาะ
ใช่ครับ
อ๋อครับครับ อืม
ก็ถ้าเป็นพวกไก่ชนก็จะแยกโซนไว้
ต่างหาก
ใช่ครับรวมกันไม่ได้ครับเดี๋ยวตีไก่ดำตายหมดครับ
ครับ ไก่ไก่ชนนี่สุดยอดอยู่แล้วนะ
ครับ
<laughs> ตีตายเลยนะครับพี่น้องครับ นี่ก็การทำน่าสนใจครับการทำเขตบริเวณเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดตรงบริเวณนี้นะครับพี่น้องครับก็จะทำเป็น เอ่อ เป็นรั้วไว้นะฮะเป็นรั้วเป็นลวดนะฮะกั้นตาข่ายแบ่งโซนนะฮะ จากส่วนด้านนอกนะครับก็คือการ ปลูกฝรั่งนะครับก็จะกั้นโซนไปบริเวณนี้เป็นเลี้ยงไก่นะครับ เดี๋ยว จากนี้เราไปดูการ นะการผสมอาหารโดยเฉพาะต้นกล้วยว่าน้องจะทำแบบวิธีไหนหรือมีส่วนผสมอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวระหว่างนี้รอแป๊บหนึ่งนะครับพี่น้องครับมาถึงโซนนี้ครับน้องครับไอ้ตรงนี้เป็นไก่อะไรครับ
ไก่สลามอครับ
ไก่สลมัวคือไก่ยังไงครับ
ก็คือไข่ไก่ มาจากทางใต้ครับ
ครับ
หรือบางคนก็อาจจะมาจากทางมาเล
เอ่อจุดเด่นเขาจุดเด่นเขาเป็นยังไงครับ
คืออกตั้งครับตัวตรง
อ๋อ
ยืนยืนตัวตรงครับ
ครับ
อกตั้ง
อืม
ครับโซนนี้ก็จะเป็นโซนลูกไก่ครับ
ครับ
ช่วงนี้หน้าฝน
ครับผม
ออกน้อยครับ
อืม ตัวนี้ก็จะเป็นอนุบาลอะไรบ้างครับพันธุ์ไหนบ้างครับ
ก็รวมๆครับ
โอ้รวมกัน ที่อนุบาลไว้เนี่ยมีระยะเวลาไหนบ้างครับจนเนี้ย มีมีอายุเกณฑ์ไหนบ้าง
ตั้งแต่ ไม่ถึงเดือน
อืม
ถึง จนถึงสองเดือนครับ
ครับ คือเราอนุบาลอนุบาลไว้ตรงนี้เนาะ ครับครับ เดี๋ยวผมจะถามว่าไอ้การจัดการจัดการหลังจากมีเนี่ยเนี่ยภัยภัยสำหรับการการเราเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดพวกนี้ส่วนใหญ่เรื่องงูใช่ไหมครับ
ใช่ครับเรื่องงูครับ
อืมแล้วเราจัดการป้องกันยังไงครับ
ป้องกันก็ล้อมรั้วไว้ครับแล้วอุดช่องที่มันสามารถที่ว่าจะเข้าได้ครับทุกช่อง
อืม ครับครับ เยอะไหมครับตรงนี้ครับ
ก็เป็นป่ามันเยอะอยู่ครับ
อันนี้ต้นกล้วยเราก็นำมาใช่ไหมเอาที่ช็อตต้น
ใช่ครับ
ต้นกล้วยเราเราก็ไปตัดมามาทำสับ
ปลูกเอง
ใช้วิธีสับนะครับใช้เครื่องบด
ใช่ ใช้เครื่องโม่ครับเครื่องบด
โอ้เครื่องโม่ครับครับใช้เครื่องโม่แล้วก็นั่นแหละก็ลงมาตรงนี้ส่วนผสมมีอะไรบ้างครับน้องครับ
มีลำอย่างเดียวครับ
โอ้ใช้ลำผสมกับตัวที่ต้นกล้วยสับ
ใช่ครับ
โอ้แล้วก็เป็นนำไปให้อาหารไก่นะครับพี่น้องครับ นะครับถ่ายคลิปนี้ก็ขอบคุณน้องมากนะครับที่ให้ความรู้นะครับ
ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ